ทำ stone slab เดี๋ยวไปตกแต่งบ้าน อะไรเนี่ย เอาเชี่ยนั่นชื่อมันหายมันออกเหรอเฮ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ยเฮ้ย มึงใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วมาค้นของในบ้านกูเป็นใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาคุยกันก่อนเลยมึงมาค้นของในบ้านกูได้ไงเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นใคร ไม่มึงมาค้นของในบ้านกูทำไม
เออผม มีของ
ไม่มีของมึงมาจากไหนเนี่ยทำไมมาอยู่บ้านกูเนี่ยมึงไปเจอบ้านกูได้ไงเนี่ยเฮ้ย กูจะฆ่าตายเอาของที่มึงขโมยมาคืนมา กูต้องขังตัวมึงก่อนมาทำไมแถวนี้เนี่ย เฮ้ยอยู่ดีๆมาค้นของในบ้านกูเฉย เชี่ยนี่ มึงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ
ชื่ออะไรอะลืมชื่อตัวเองอะฮะ
มีชีวิตรอดนะครับ
อะไร ชีวิตรอดอะไรอะ
ชื่อนายครับ
ชื่อนาย
นายครับ
เฮ้ยของบ้านกูนี่ เฮ้ยเอาคืนมาเลยอย่างเงี้ย คืนมา เอามาดิ มาขโมยของในบ้านกูเฉย ว่าแต่มันเป็นคนจากไหนเนี่ยเฮ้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 ยจะหนีเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับ
มึงเป็นคนจากไหนมึงมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
เออ ผม มาจากทางเหนือครับ
มาจากทางเหนือเหรอ มีเพื่อนปะเนี่ย ยังไม่ใช่ว่าพาเพื่อนมาขโมยบ้านกูอีกนะ
มีอยู่คนหนึ่งตลกกันครับ
โจรชุกชุมไหมเพื่อน นะขอเรียกมึงว่าเพื่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้กูก็เหงาเหงาอยู่เหมือนกันมึงเป็นเพื่อนกูได้ไหม
ได้ครับ
โอเคโอเค เป็นไรนะนายนะมึงบอกว่ามึงมีเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอจะจำได้ไหมว่ามึงแยกกันแถวๆตรงไหนอะในป่าป่ะ
เจ้า คุณใช่ใช่ครับในป่าเลย
ป่านู่นใช่ไหม
เลยก็หลงกัน
หลังฟาร์มงัวกู
ใช่ครับจำได้อยู่ครับใช่ครับใช่
ไม่ต้องขับก็ได้ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเอาเฮ้ยวางได้ไก่ด้วย โชคดีจัดๆคือตอนแรกก็เดินมากันดีๆใช่ไหมแล้วก็พลัดหลงกันในป่า
ใช่แล้วในแถวป่า
โอ้ มันจะไกลเลยเนี่ยเนาะ เอ้ยตอนมามึงได้ตั้งเสานี้ไว้ใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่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 
เออน่าจะเป็นเพื่อนเองอ่ะที่หาเองโดยการตั้งเสาไม้อันเนี้ยเพื่อมองหาจากระยะไกลอ่ะ อืมว่าแต่แยกกันแถวๆนี้ใช่ไหมหรือว่าในป่าลึกไปอีก
ก็ในป่าลึกไปอีกครับในป่าลึกไปอีก ในป่าลึกไปอีก
อืมเพื่อนชื่ออะไรนะ
ชื่อเต้เต้เรียกว่าเตครับ
ชื่อเตเต้เรียกว่าเต โอเคโอเค เอ่อ ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปขุดหินขุดถ่านอะไรกันก่อน เออค่อยมาตามหาอีกทีพรุ่งนี้โอเคไหม ตอนนี้ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวจะ คือตอนนั้นฉันเดินแถวๆเนี้ยแบบว่าเดินตามแบบ ตามป่าอะไรเงี้ยตามหาพวกถ้ำแล้วไปเจอเลวีนอันนึง เป็นรอยแยก รู้จักไหมเลวีนเนี่ย
รู้จักนะครับเคยอ่านจากสมุดผจญภัย
อ๋อฮะเลวีนมันก็ไม่ใช่สิ่งอะไรที่หายากมากแต่ข้างในอาจจะมีของดีมากอย่างเช่น พวกแร่ต่างๆไปช่วยฉันขุดหน่อยนะ ตามมาทันไหมเนี่ย มันใกล้จะมืดแล้วนะว่าแต่จะไปทำอะไรกันก่อนดีอะ
เออไปตัดไม้ก่อนได้
ให้ฉันไปตัดไม้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้แล้วก็จะมาทำเตียงนะไม่รู้มีขนแกะหรือเปล่าแต่จะลองมาดูอาจจะสร้างบ้านสำรองอะไรอย่างนี้
โอเค
โอเคตัดไม้ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะสำหรับการทำบ้านก็ มันก็เป็นกระต๊อบเล็กๆก็น่าจะได้อยู่นะ นายอยู่ไหนเนี่ยนาย นาย นายอยู่ไหน นายมึงลงไปในเลวีนเปล่านาย
ไม่ครับ
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอฝนตกด้วยมองไม่เห็น นายอยู่ไหน
เนี่ยนี่อยู่นี่อยู่เนี่ย
ไหนอ๋อ ว่าแต่ไปทำอะไรมา หายไปไหน
สู้กับซอมบี้มา
สู้กับซอมบี้ ว่าแต่ จะลงไปในเลวีนก่อนไหมไปพักหลบฝนอะไรเงี้ย
ลงไปก่อนก็ได้
แสงอะไรอ่ะ เฮ้ย
จากความสูง
เฮ้ยนายทำไมมันมีหินน่ะ
ปลอด
เฮ้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ยใคร นายเป็นใครน่ะ นายใช่นี่ใช่ไอเตป่ะเว้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับ
แล้วนี่ใช่ไอเตเปล่า ใช่เตเต้ไหม
มองไม่ค่อยชัด
วันนี้เลย กูหลบฝนเนี่ย
เฮ้ย นี่ใช่เต
ก็ลงมาหน่อย
เต้ไหมใช่เตเต้ไหมที่ใส่ชุดสูทเนี่ยใช่ไหม
เออใช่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 ครับ
นักผจญภัยที่มากับไอ้ชายที่ชื่อว่านายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เหรอ ตอนนี้ อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออ2-3 อาทิตย์ได้แล้วครับ
2-3 อาทิตย์ นี่คือติดอยู่ในนี้ไปไหนไม่ได้
ครับ
ทำไมอะ pickaxe พังเหรอ
ก็ใกล้จะพังแล้วครับ
ใกล้จะพังแล้วเหรอ อันนี้ก็คือไม่ได้กินอะไรมาเป็นอาทิตย์แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ จะตายแล้วครับ
เอาแครอทไปกันว่าแต่ไอ้นายโอ้ล่วงไปข้างล่างขึ้นมาได้ไหมน่ะ ของก็เลยได้รู้จักกับนายแล้วก็เขาได้บอกว่าเป็นนักผจญภัย2 คนแล้วก็แยกทางกันตอนในป่าตอนไปหาอาหารใช่ไหม
ครับครับ
โอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าอู้ฝนยังตกอยู่เลยแต่ใกล้เช้าแล้วนะเนี่ย ไป เดี๋ยวนำทางเองตามมาเลยโอ้พอดีว่าฉันทำการ ทำเตียงสำรองไว้น่ะ ดูสิมันอาจจะแออัดไปสักนิดนึงนะ เตียงอีกอันนึงอยู่ที่เหมืองฝั่งนู้น นู่นก็ให้เตหรือนายก็ได้ไปนอนตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวนอนคนนี้กับฉันคนหนึ่ง
ไปผมเร็ว
โอเคนะ ฝนหยุดตกแล้ว ก็เป็น เดี๋ยวมาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะตอนนี้ฉันก็เหงาเหงาอยู่คนเดียวเหงาเหงา อุ้ย ตกมันในกรงขังซะงั้น
ผม
แต่บ้านมันยังเป็นบ้านดินน่ะ จะอยู่ได้ป่ะ หรือว่าจะขยายเป็นบ้านไม้อะไรงี้ จะได้แบบฝุ่นจะได้ไม่เข้าตา
ได้ มีความเชี่ยวชาญ ด้านนี้ด้วย
อุ้ย โทษที ไปไหนแล้วน่ะ อยู่ข้างล่าง เฮ้ย โทษที มือมันลั่นไปเองนะหลังบ้านฉันเอง นั่นเหมือนบ้านฉัน มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ว่าแต่อย่าเอา pickaxe diamond ไปแล้วกัน แค่นั้นเป็นอันพอใจนะ คือข้างล่างเนี้ยมันมีเป็น มีเหมืองอยู่ ฉันขุดไว้ นะ มันมีเหมืองอยู่ ว่าแต่ เพื่อนเตเต้นายหายไปไหน เพื่อนเตเต้นายอะ รังสีมึงเยอะมากนาย ว่าแต่เพื่อนเตนายหายไปไหนนาย
ไปหาของ
ไปหาของ คือ มีรังสีแกมมาสูงนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงเครื่องตรวจจับแกมมาเนี่ย ไม่เป็นไร คือตอนนี้มันเป็นแบบเหมืองกากๆเน่าๆ ก็ มันก็จะมีเพชรอยู่นิดหน่อยนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอยู่ทางหนึ่งที่ฉันเจอเพชรนะ แต่อย่าเพิ่งขุดแล้วกัน ฉันจะไปเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบไล่มนใส่ สิ่งที่เรียกว่า ที่ขุดอะ pickaxe อะ นั่นแหละ แล้วก็เอามาทำเป็น pickaxe ติด มีแบบ มีไล่มนมันจะขุดดีขึ้น
และนี่คือสรุปของ TT Craft ก็คือเป็นเนื้อเรื่องก่อน TN ซึ่ง นักผจญภัยทั้ง3คนที่ได้มาเจอกัน เขา นั้นทำการสร้างบ้านปรับปรุงและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนเขามีอุปกรณ์เพชรมากมาย วันหนึ่งเขาได้ออกไปผจญภัย ตามหาพวกพ้องเพิ่มเติม แต่ไม่เจอ เพื่อนเตเตเต้ได้ทำการบอกความจริงว่า เขานั้น มาจาก ดินแดนทางใต้ และมาพบกับนายจากดินแดนทางเหนือ และก็ออกไปผจญภัยจนมาเจอกับนักผจญภัยคนแรกที่ชื่อว่าแทน ณ ในภาคใต้ของดินแดนนี้ เตได้บอกว่าเขาได้ไปมีเรื่องกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาตามติดชีวิตเขา แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ไหน ในเมื่อนักผจญภัย3คนกลับถึงบ้าน นักผจญภัยทั้งสองเตและนายได้หายตัวไปกระทันหัน เหลือแค่แทน อยู่ว่าเว แทนได้ทำการวิ่งกลับบ้านเพราะได้กลิ่นเหม็นไหม้พอเขาวิ่งกลับไป เขาเห็นว่าบ้านเขาโดนระเบิดสะเละเทะ พอหันไปอีกทีหนึ่งเขาก็เห็น กับชายคนหนึ่งที่ถามว่าเตอยู่ไหน แทนได้บอกว่าฉันไม่รู้และฉันต้องการที่จะฆ่านายเพราะนายมาพังบ้านของฉัน หลังจากนั้นเขาก็สู้กัน หลังจากนั้นแทนทำการ โดนสวนกลับมาจนเขาพลาดท่า เขาได้บอกว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเตทั้งนั้น และหลังจากนั้นเขาก็โดน ฉันและโยนลงแม่น้ำแต่เขายังไม่ตาย เขาได้ฟื้นขึ้นมาโดยไร้ความจำ และไปพบกับนาย ซึ่งนายได้บอกว่าเขาได้เจอคนที่ไปจัดการเต เขาผลักเตลงหน้าผา เพื่อที่จะซ่อนเต เขาผลักลงเตลงน้ำได้พอดี เตเลยไม่เป็นไร และนายก็ได้ทำการต่อสู้กับชายคนนั้น ชายคนนั้นเขามีฝีมืออย่างมาก ถึงแม้เขาจะมีแค่ดาบเหล็ก แต่เขาสามารถเอาชนะคนที่มีเกราะเพชรได้ เขาทำให้นายตกลงมา จากเลวีน เขาไม่ตายเลือดเหลือน้อยนิด เขาลงมาจับตัวเตและหนีไป นายตะเกียกตะกายขึ้นมา กินเนื้อเพื่อฮิวตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ฟื้นขึ้นมา เดินตามหาแทน จนเขาเหนื่อย ไปตรงริมแม่น้ำกำลังดื่มน้ำและเจอกับแทนที่กำลังนอนเกยตื้นอยู่ นายได้ทำการปลุกแทนขึ้นมาและถามว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นนั่นเหรอเพราะนายก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจำได้แค่ว่า เขาตกลงมาจากเรวีน เขาขึ้นมาและจำได้ว่าเขามีเพื่อนอยู่หนึ่งคนที่ชื่อว่าแทน หลังจากนั้นเขาก็ออกตามหา แล้วเขาก็ได้พบกับแทน เขาเห็นว่าละแวกนี้น่าจะเคยเป็นบ้านของใครสักคน เพราะว่าทั้งสองความจำเสื่อมและจำอะไรไม่ได้ เขาได้ทำการรีบหนีเพราะเห็นถึงความหายนะ เห็นว่าบ้านพวกนั้นกำลังโดนไฟไหม้ สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายกำลังพังทลาย พวกเขาทำการวิ่งหนีไปยังทิศตะวันออก เขาวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งวันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่า จนเขาได้ไปเจอกับที่แห่งหนึ่ง เป็นเขาที่อยู่มั่นคงคงกระพัน เขาแห่งนี้มีชื่อว่า The Mountain เขาได้ทำการไปก่อร่างสร้างตัวที่นั่น นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ TN Craft หลังจากที่แทนกับนายทำการตั้งตัวใหม่ เขาสูญเสียความทรงจำ และเขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่อยู่ในและชายคนนั้นที่เขาเจอในป่าก็คือเตเต้หรือว่าเตนั่นเอง
ป่า
ส่วนเตนั้นถูกจับไปทรมาน โดน ทรมาน และทรมาน เตทำการหนีออกมาโดยความช่วยเหลือของ เพื่อนของเขาที่ถูกจับอยู่ เขาสัญญาว่าเขาจะมาช่วย แต่เขาก็วิ่งออกมา โดยที่ไม่รู้ทิศรู้ทางมากกว่า2 ปี เขาวิ่งมาผอมแห้งแรงน้อยอาหารไม่ได้กิน เขายังอยู่ได้ เพราะอาหาร ตามพื้น เขากินหญ้ากินน้ำกินฝน กินเนื้อกินอะไรตามๆนั้น ตามเขาอยู่รอดมาได้ถึง2 ปี จนเขามาได้เจอกับเพื่อนเก่าทั้งสองที่ไม่สามารถจำได้ ว่าเขาคือใคร เขาเสียใจเล็กน้อยแล้วก็เข้าไปตั้งตัวกับเขา พวกเขามีความสุขกันอีกครั้ง จนเขาลืมว่าเขาต้องไปช่วยเพื่อนที่นั่น